มาเพื่อน
ฮะ
เดี๋ยวไปตอมอกัน
ไม่มีอะไรกบร้อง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 เฉย
เจเซอร์
ดูดิพี่มันจะให้ผมกอดมันแล้วมันยังไม่อาบน้ำเลย
เอาเยอะโจโน่มึงเอาเยอะหรอมึงเป็นคนแบบนี้เหรอโถโจ
ใครพูดโถวะ
โถพี่ไม่บอกว่าโถพี่
เร็ว
ไม่เทศบาลเขายังไม่มาเก็บขยะแถวนี้อีกเหรอ
หลับเปล่าเราอะ
อ่ะแบ็ค
ครับพี่
ไม่คือกระดาษเขียวเทศบาลเขายังไม่มาเก็บขยะอีกเหรอ
อ๋อเขาบอกว่ามาเก็บก็เสียเวลาเปล่าอ่ะพี่
ทำไมเพลงมันขึ้นตลอดเลยวะ ได้เวลาแล้วสินะ ได้จัดไป500ดวงกับแลกกับ50,000เดี๋ยวกูจัดให้เว้ย
จะต่อเข้าคอมอ่ะ
แต่เสียงมันเบาไปหน่อย
แปลกครับ
เสียงมันไอ้นี่เบาไปหน่อย
โอเค เก่งเก่งครับเก่ง
เสียงกีตาร์มันเบาไปหน่อยป่ะพี่
เคิร์ดมึงร้อง
หลับแล้วดูออก หลับแล้วดูออก
ลิโป้เลขอะไรอ่ะ
อ่ะเธอเพื่อน
ครับ
โทรแจ้งเทศบาลให้มาเก็บขยะแถวนี้หน่อยดิไม่เหม็นว่ะ
164ครับ
นะให้โทรตามเหรอ
เออบอกเทศบาลมาเก็บขยะแลนเขียวหน่อย
อ่ะ
กลิ่นค่อนข้างรุนแรง
หรอครับเอ้า
โอ้ไฟดับ
ไม่ได้ไฟดับพอดี
โอ้ย
อะไรนี่ก็อมเก่ง
หน่วงอะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องเฮ้ยทองเหลืองนะน้องทองเหลืองเฮ้ยทองเหลืองนะทองเหลืองเฮ้ยกูจะสลบอีกแล้วกูวิ่งบอกหมอว่ากูจะไม่เข้า หมอก็แบบให้มันจริงเถอะค่ะ
พาไปหน่อยพาหน่อย ก็มันดูไม่ได้ มันดูในโทรศัพท์ไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้
เมื่อกี้ป๊อกเหรอ ป๊อกจริงเหรอเมื่อกี้
เขาลืมไปเลย
ไปตื้อแย่ไปผับก็
เปิดไม่ได้วะคนดู มันเปิดเพลงไม่ได้อ่ะ
น้องเองที่อะไรเนี่ย เทเซอร์ใช่ไหมไม่ชอบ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  มึงลงมาดิมึงลงมาดิ
เปิดไงวะคนดู
ลงมาดิ
เอาลิงก์ไงวะ
เจอกันเพื่อน
ตายไหมน่ะ ตายไหมน่ะ
เกือบละเกือบละ
เจอกันพี่ผมไปอีเรียวนะครับ
โอเคครับผม
ครับพี่เจอครับ
เจอครับ
พี่สกอตเจอกันนะพี่ชาย
เจอกันน้องชาย
ครับ
ครับผมโชคดี
ครับ
พี่ก๊อตขอลองรถหน่อยนะพี่
เออ มันเปิดเพลงยังไงอ่ะ
อะไรอะไร ว่ามีอะไร มีอะไร อะไรอะไรรูปอะไร รูปอะไร รูปอะไรรูปอะไร รูปอะไร
ทำไมได้ยินเพลงอ่ะ พี่ได้ยินเพลงปะ
ได้ยิน
ทำไมอุ้ยมินเนี่ยน
มาดิ
อุ้ยโทษ
โดนลุงกระทืบซะงั้น มินเนี่ยนโดนกระทืบ หลับไหมอ่ะ หลับแน่เลย
วิ่งดิมินเนี่ยนจับได้มินเนี่ยนจับได้มันก็วิ่งดิ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยเอเลี่ยนป่ะน่ะ
ชั้นนี้หลับแน่
พี่ก๊อตมินเนี่ยน
พี่โจโน่พี่
เอ้ยไอ้เหี้ย น้องน้องน้องพี่ปลดให้หลบหลบหลบเดี๋ยวพี่ปลดให้หลบหลบหลบพี่ปลดให้พี่ปลดให้ พี่ปลดอยู่พี่ปลดอยู่น้องพี่ปลดอยู่
มันมีแต่เพลงช้างนั้นเลยอ่ะ
โดนล็อกกันไปแถบ ไอ้แบ็คโคตรเกลียน เฮ้ย
สองคนดิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูจะตอมาแล้วกูจะตอมาแล้วปล่อยกูไปกูจะตอมาแล้ว กูจะตอมาแล้ว ปล่อยกูไปกูจะตอมาแล้ว กูไม่อยากโดนไปปล่อยกูไปเฮ้ยกูจะเดี๋ยวกูจะตอมาแล้ว ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูตอมาแล้วเจอกันครับ
ได้ยินว่าคนดู
รู้ไหมว่าสุขใจเพียงไรรู้ไหมว่าชีวิตของเราของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไรรู้ไหมว่าของเธอเธอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง
กูก็เพลงอีกแล้ว กูเพิ่งไปนอนเตียง
ยิ่งใหญ่สักเท่าไร
ไปก่อนนะครับพี่ชายที่เลิฟ ไปก่อนก่อน
ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ
เชิญครับพี่ชาย
กัน
ตั้งแต่ได้เจอเธอ
ไม่ต้องรอให้คนปลดก่อนไม่งั้นก็ให้มินเนี่ยนยิงก่อน
ให้มินเนี่ยนเต้นน่ารักว่ะ
ผมมา
น้องเต้นน้องเต้น
มินเนี่ยนใครเปิดเพลงอ่ะ
เธอทั้งนั้นที่ทำช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ
ใจเย็นน้อง
ตั้งแต่ได้เจอเธอ
ถามได้ดิถ้าตำรวจเป็นอย่างนี้ทั้งกรมทำไงวะเนี่ย
ให้เราได้เจอกัน
ถ้าตำรวจเป็น
ที่ทำให้ฉัน ได้พบเธอ
เออ
ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ
อุ้ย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 
เธอสุดที่รัก
มันนี่โหดจังวะ
รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด
มินเนี่ยนไม่มีที่มันเป็นตาเดียวอ่ะมินเนี่ยน
รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไรรู้ไหมว่าก่อนเธอเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไร
อุ้ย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 
เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ ขอบคุณสวงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ
อุ้ยเนี่ยเปิดเพลง มินเนี่ยนเปิดให้หน่อย
เธอ
เอา
ขอบคุณสวงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน
เอามินเนี่ยน
ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ
มินเนี่ยนมาเปิดก่อน
ขอบคุณทุกเรื่องราว
มินเนี่ยนเปิดให้หน่อย
ต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก
ขอบคุณครับ อ๋อ นี่ถามนี่ถามว่าหนาวนี่โดนมินเนี่ยนตีเลย
อย่าฮือ ก็จบไปแล้วเธอทั้งนั้นเนี่ยคุณดาว500ดวงด้วยนะครับน้องราชนนท์เยอะเยอะเยอะ
อุ้ยอุ้ย ใช่หรอไม่ใช่แค่สองคนนี้หรอ
ชอบ
ไม่อาจจะเป็นมินเนี่ยนสองมินเนี่ยนหรือเปล่า <laughs> ไม่คือตอนเนี้ยใครเปิดเพลง พี่ก๊อตเปิดเพลงเหรอ
เออ
แล้วก็ตามหาคน ไม่พี่ก๊อตเปิดพี่ก๊อตเปิดพี่ก๊อตเปิด
ขึ้นและเดินขยับจนติดเกือบชิดหน้าตา เวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่ใกล้ กันเกือบชิดจนสัมผัส เธอนะ ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักผู้ทักและทายกันเบาเบาข้างกายเธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกินไป
เพลงมันดังอยู่
โอ้ เธอเธอ
สวัสดีครับทุกท่านมองตรงไปจะเห็นดวงดาวนั้นตลอดวินาทีนี้ใกล้จะเข้าหน้าหนาวสิ่งที่สัมผัสได้จะเกิดขึ้นในตอนเช้าความสุขทุกขณะติดตัวไปกับเรา
รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านมา เขาขึ้นและเดินขยับจนติดเกือบชิดหน้าตา เวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่ใกล้ กันเกือบชิดจนสัมผัสเธอนะ ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ
ครับ ยังครับสติ
กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักผู้ทักและทายกันเบาเบาข้างกายเธอคน
เราหลับปะเนี่ย
ที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกินไป โอ้ เธอเธอ
สวัสดีครับผมกัปตันสัญชัย ขณะนี้ท่านกำลังเดินทางไปกับรถไฟสายวัชราวลี
อ่า
ไม่ครั้งนะครับก็ใช้เวลาอีกไม่นานไม่เกิน15 นาทีจะล่อนจอดลงบนดวงจันทร์ให้ทุกท่านเดินทางด้วยความสบายใจมั่นไฟพิเศษขบวนนี้วัชวีนั้นจาก
ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดน ดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักพูดทักและทายกันเบาเบาข้างกายเธอคนที่ไหนเธอมาเป็นแฟนฉันไหมมันคงพูดยากเกินไป โอ้ เธอเธอ
รูปนกฮูกมันมีไม่ใช่เหรอมันอยู่ ลูกเรือพร้อมแล้วนะพี่ เพลงอะไรดีวะ
แค่ได้มองเธอตรงนี้แค่ได้เห็นเธออยู่กับเขาแค่ได้เห็นเธอยิ้มแค่นั้นตัวฉันก็พอใจ แค่ได้มองเธอตรงนี้แม้ไม่มีเธออีกแล้วฉันก็ยังคิดถึงแค่เธอเรื่อยไป
ฉัน
Sometimes I feel like I wanna die, but mama told me you gotta be patient, patient. I gotta go with the flow, it's not the end of the day, it's just a path. It's time to walk away. But anyway, I try my best to keep myself busy. The sun is going down, so now the day's over. And now I'm missing you again, but now we're just friends. It's not gonna be the same again, again.
Sometimes it's hard to fight reality, no matter how hard we try. The sky ก็ยังเจ็บอยู่ดี So heavily we try to outsmart our destiny รู้ฉันไม่มากแต่มันก็อยากที่จะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้
แค่ได้มองเธอตรงนี้แค่ได้เห็นเธออยู่กับเขาแค่ได้เห็นเธอยิ้มแค่นั้นตัวฉันก็พอใจ แค่ได้มองเธอตรงนี้แม้ไม่มีเธออีกแล้วฉันก็ยังคิดถึงแค่เธอเรื่อยไป
Yeah. ถ้าถามว่าเศร้าไหมก็บอกว่าเศร้าเดเพราะถ้าทุกอย่างมัน fresh ความรักของเราก็คงไม่เน่าเดแต่มันไม่ถึงขนาดต้องร้องไห้หรือต้องฟูมต้องไฟก็ sooner or later everything will be just fine. Since I dedicated all my life to music ต้องใครมาถามว่าเป็นยังไงก็บอกไม่เป็นไรชิวๆเด I mean I'm not okay but I'm fine and still doing it และขอให้เธอได้มีความสุขและอยู่กับคู่ชีวิต
I'm just a girl แต่ก็เป็นหนึ่งใน sad boy อาจจะมีบางครั้งที่ชอบไปบ้างที่ต้องเป็นคนที่เฝ้าคอย Love is pain ก็รู้แต่ใจก็ยังไม่หยุดยังเฝ้ารอยังไม่ท้อยังรอต่อไป
แค่ได้มองเธอตรงนี้แค่ได้เห็นเธออยู่กับเขาแค่ได้เห็นเธอยิ้มแค่นั้นตัวฉันก็พอใจ แค่ได้มองเธอตรงนี้แม้ไม่มีเธออีกแล้วฉันก็ยังคิดถึงแค่เธอเรื่อยไป แค่ได้มองเธอตรงนี้แค่ได้เห็นเธออยู่กับเขาแค่ได้เห็นเธอยิ้มแค่นั้นตัวฉันก็พอใจ แค่ได้มองเธอตรงนี้แม้ไม่มีเธออีกแล้วฉันก็ยังคิดถึงแค่เธอเรื่อยไป แค่ได้มองเธอตรงนี้
คนดู
เธออยู่กับเขาแค่ได้เห็นเธอยิ้มแค่นั้นตัวฉันก็พอใจ แค่ได้มองเธอตรงนี้แม้ไม่มีเธออีกแล้วฉันก็ยังคิดถึงแค่เธอเรื่อยไป
เราเปิดเพลงกล่อมตัวเองปะเนี่ย
ครับผม
ค่ะ เบื่อไหมน่ะ
ใช่
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิต ตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานแต่สุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจก็คือ
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนม ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าพอวันเวลา ทำให้ผ่านการเจรจาผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาบางที
ผมแย่
ชอบทำตัวหน้าที่ผมนั้นชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอวาดแล้วเธอก็ต้องวาดอีกผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าปีมือขวาผมจับกีตาร์ดี ร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติกเอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีกผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมากอดยังไม่ดูของเธอผมไม่ได้หล่อเหมือนกับจัสตินบีเบอร์แต่ผมน่าสามารถที่จะพาเธอไปดินเนอร์และก็พาเธอเป็นเพชรจากที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์รถธรรมดาที่มันไม่ใช่บีเมอร์เอาที่แค่เราเข้าใจไม่ต้องใช้หรอก inner ผมมีความสุขจนตาแตกอยากจะมีเธอไว้ในยามแก่ผมไม่เคยที่จะอดยิ้มเอาความเครียดทั้งหมดทิ้งลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ได้ในงานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละบางวันผมน้ำตาแฉะเพราะว่าคิดถึงคนที่เคยตามแต่ไหลผม เทโค้กใส่ผงเธอไม่ต้องทำงานก็ได้แต่เธอต้องน่ารักใส่ผมในทุกๆวันใหม่
รักเพราะเธอนั้นคือชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานแต่สุดท้ายก็เจอ
ไปพี่ไปกัน
เธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจก็คือเธอ
เดี๋ยวเธอไม่หมายคนดู
เรียบร้อย
ไปหาอะไรทำกันดีกว่าเอ้า